สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักกับสมุนไพรหนึ่งชนิด สมุนไพรนั้นก็คือสมุนไพรที่ช่วยเรื่องไวรัสโควิด-19 ของเรานะคะ เป็นที่รู้จักกันดีนั่นก็คือฟ้าทะลายโจร วันนี้เรามาทำความรู้จักกับฟ้าทะลายโจรให้มากขึ้นกันค่ะ ค่ะ ฟ้าทะลายโจรนะคะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Andrographis paniculata นะคะ อยู่ในวง Acanthaceae ค่ะ สำหรับฟ้าทะลายโจรนะคะ ฟ้าทะลายโจรเป็นพืชล้มลุกค่ะ ลำต้นจะเป็นสี่เหลี่ยม ปลายใบก็จะแหลมนะคะ ขอบใบบางทีก็เรียบ บางทีก็ไม่เรียบ ส่วนรสชาติจะมีรสชาติเฉพาะตัวก็คือรสขมจัด มีกลิ่นเฉพาะตัวก็คือกลิ่นก็จะสัมผัสถึงความขมได้เลยนะคะ ค่ะ ข้อกำหนดทางกายภาพและทางเคมีที่ดีนะคะ ฟ้าทะลายโจรที่ดีจะต้องมีความชื้นไม่มากกว่า 11% และปริมาณแลคโตนรวมนะคะ แอนโดรกราโฟไลด์ต้องไม่น้อยกว่า 6% นะคะ โดยน้ำหนักของฟ้าทะลายโจร ส่วนประโยชน์ของฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็มีมากมายเลยทีเดียว ถ้าเป็นทางการแพทย์แผนไทยก็จะใช้รักษาอาการหวัดอาการไอนะคะ มีน้ำมูก เจ็บคอ ติดเชื้อ หรือว่ามีท้องเสียนะคะ เราก็จะใช้ฟ้าทะลายโจรได้ ส่วนถ้าเหมือนทางการแพทย์พื้นบ้านหรือเวลาหมอแนะนำให้คนไข้นะคะ ไปใช้ฟ้าทะลายโจรที่มีอยู่ที่บ้านก็คือเราจะใช้ใบนะคะ จากต้นที่ยังไม่มีดอกนะคะ แล้วก็ใช้เคี้ยวประมาณ2ใบนะคะ อมไว้จนใบจืดนะคะ แค่ประมาณ 3-4 ใบ ก็จะช่วยรักษาตั้งแต่เหมือนทางเดินนะคะ ทางเดินอาหารนะคะ ลงไปที่ลำคอ ช่วยลดอาการเจ็บคอได้ดีนะคะ หรือว่าถ้าเป็นตัวหมอเองเวลาทานนะคะ ก็จะเหมือนแบบทานเป็นแคปซูลบ้าง แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวจะไม่ชอบกินยาเยอะๆค่ะ ก็จะเทฟ้าทะลายโจรผสมน้ำแล้วก็กินลงไปเลย เทจากแคปซูลนะคะ ก็เหมือนว่าจะกินประมาณ 2-4 แคปซูลก็หายแล้ว ไม่ได้เป็นต่อเนื่อง แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องกินยาต่อเนื่องนะคะ ถ้าหายต้องเลิกกิน เพราะฟ้าทะลายโจรนะคะ เป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นนะคะ ถ้าทานต่อเนื่องจะมีผลต่อระบบไหลเวียน ถ้าไม่มีอาการก็ไม่ต้องทานฟ้าทะลายโจรนะคะ ค่ะ สำหรับฐานเชิงประจักษ์นะคะ เช่นงานวิจัยก็มีของประเทศสวีเดนนะคะ ที่ทำในเด็กก็คือให้ทานฟ้าทะลายโจรที่มีสารแอนโดรกราโฟไลด์นะคะ มากกว่า 11% ต่อวันนะคะ นาน 5 วันต่อสัปดาห์ ทานไป 3 เดือนนะคะ เด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นหวัดได้ยากขึ้นนะคะ จากข้อมูลเนาะ ค่ะก็คือการทานสารสกัดฟ้าทะลายโจรของเด็กกลุ่มนี้จะทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นหวัดนะคะ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติเลย สำหรับการทดลองในประเทศไทยนะคะ ก็คือการวิจัยเนาะของโรงพยาบาลของรัฐ 9 แห่งนะคะ ช่วงที่มีโควิด-19 ระบาด ก็คือเราจะให้ฟ้าทะลายโจรนะคะ กับผู้ป่วยโควิด 1 กลุ่ม อีก 1 กลุ่มให้ยาหลอกนะคะ กลุ่มที่ได้รับฟ้าทะลายโจร มีเพียง 1 รายเท่านั้นนะคะ ที่พบอาการปอดบวม แล้ว 1 รายที่พบอาการปอดบวมเนี้ยเนื่องจากได้รับฟ้าทะลายโจรในช่วงวันที่ 11 ของการติดเชื้อโควิด-19 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่ช้าไปที่เราจะได้รับฟ้าทะลายโจร ส่วนในกลุ่มของผู้ป่วยที่ไม่ได้รับฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะมีพบผู้ป่วยที่มีอาการปอดบวม อาการรุนแรงถึง 71 คนด้วยกันนะคะ จากการวิจัยนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการที่ได้รับฟ้าทะลายโจรทันเวลาจะช่วยลดความรุนแรงของโรคนะคะ ค่ะ ส่วนข้อควรระวังของฟ้าทะลายโจรก็มีนะคะ เหมือนอาการข้างเคียงที่เราพบ ข้อควรระวังคือเราจะไม่ใช้ในหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรนะคะ ส่วนอาการข้างเคียงที่เราพบก็จะมีอาการท้องเสีย เวียนศีรษะนะคะ คลื่นไส้ มีผื่นลมพิษอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเจออาการข้างเคียงรุนแรงก็หยุดใช้นะคะ แล้วก็พบแพทย์ค่ะ หรือใครมีข้อสงสัยสามารถส่งข้อความมาได้นะคะ มาถามกับหมอโดยตรงได้ถึงวิธีการใช้ที่ถูกต้อง หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับสมุนไพรอื่นก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ